สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ คลิปหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มนโอมได้พูดไว้ดังนี้ครับ นี่ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ยังจะมาโทษ YouTube ยูทูบเบอร์ที่อยู่กับลุงกับป้า เรามีแต่ไปช่วยสร้างสรรค์สังคม กฎ 5 ข้อเขารู้ว่าทำอะไรบ้าง ลุงบอกเขาประจำ ถ้าผ่านหมู่บ้านห้ามไปถ่ายเขานะ ถ้ามีชาวบ้านเดินผ่านหน้ากล้องอย่าถ่ายเขานะ ถ้าเขาไม่อนุญาต หรือแม้กระทั่ง FC ที่เดินทางมา ใครที่เดินทางผ่านถนนเส้นนี้ และแวะบูชาไหว้พ่อปู่ปริจิตรนาคา ยูทูบเบอร์ก่อนถ่ายต้องบอกเขานะ ขออนุญาตท่านด้วย ถ้าไม่ให้ถ่ายไม่ต้องถ่ายนะ เดี๋ยวเขาจะร้องเรียนเราว่า นั่นคือสิ่งที่ยูทูบเบอร์ปฏิบัติอยู่ทุกวัน การทำกิจกรรมต่างๆนานา เราไปทำที่อื่นทำเพื่อสังคม ทำบุญผ้าป่าที่ไหนเราไปไม่เคยไปวุ่นวายกับชาวบ้าน แต่ไอ้คนที่วุ่นวาย มันยังไม่รู้ตัวอีกว่ามันเป็นคนวุ่นวายสร้างปัญหา บางคนเขาไม่ทนหรอกครับ ลุงบอกแล้ว ความอดทนอดกลั้นของคนเราไม่เหมือนกัน อย่างลุงพลน่ะ คงไม่ไปต่อล้อต่อเถียงอะไรกับใครหรอก แค่หายใจยังผิด ก่อปูนก็ผิด มึงเป็น CEO ประเภทไหน มาก่อปูน มาฉาบปูน มาก่อสร้าง นี่หรือ CEO รู้ไหมหน้าที่ CEO น่ะทำอะไร ว่าไปนั่น การเป็นประธานบริษัท มึงรู้บ้างไหม คนที่เขาเป็น CEO น่ะ เขาทำอะไร แล้วแต่ มีแต่ตำแหน่งใหญ่ๆ เขาทำได้หมด คนที่เขาอยู่ระดับสูงๆน่ะ เขาไม่มีมาชี้นิ้วสั่งหรอก ไม่มีหรอก มีแต่เขาลงมือทำ ถึงเจริญ มีที่ไหน เป็นประธานบริษัทหรือ CEO เป็นถึงระดับบิ๊กๆ เขาลงมาทำทั้งนั้นแหละ เขาทำเป็นตัวอย่างให้พนักงานเขาเห็น ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะเล่นเรื่องหนูผี มันบอกว่าเป็นเขตชุมชน ยกเว้น ก็ต้องยกเว้นหมด ไม่ใช่ยกเว้นแค่บ้านพวกมึง ฝากถึงกรมทางหลวงด้วย นี่คือบ้านมึง ถ้าวัดจริงๆน่ะ เข้าไปยังกระจก สิ่งที่ตาพูดเนี่ย เช้ามาก็มานั่ง ด่าลุง ด่าป้า ด่าตา สิ่งที่ตาพูด มันถูกต้อง บ้านมึงเนี่ยลุกล้ำมากี่เท่าไหร่ เกินเสาไฟฟ้าด้วยซ้ำ กฎหมายมันมีอยู่แล้วว่าห้ามสร้างล้ำเสาไฟฟ้า ทำไมถึงต่อเติม โรงสีมึงก็โดนด้วย หาว่ามีคนร้องเรียนเอง นอกจากมึงนั่นแหละตัวดีเลย ฝากถึงมึงนะ เมื่อคืนอุตส่าห์ไม่ไลฟ์ บอกไว้เลยว่าสิ่งที่มึงกระทำมึงก็ยังไม่จบ เพราะฉะนั้นน่ะ บ้านมึงก็โดนไม่รอดเตรียมรื้อเหมือนกัน เช้ามาก็มโนเรื่องนู้นเรื่องนี้ พูดแต่เรื่องเก่าๆ เขตเสาไฟฟ้าเนี่ย บ้านหนูผี เกินเสาไฟฟ้า บ้านมึงก็ไม่รอด การสร้าง บ้านเขาห้ามสร้างเกินเสาไฟฟ้า เพราะเสาไฟฟ้าน่ะเป็นเขตหลักทางหลวง มึงน่ะก็ไม่น่ารอดหรอก เพราะฉะนั้นไม่น่ารอด เช้ามาอย่าดิ้น เช้ามโนเรื่องเดิมๆเห่าๆ หามุกใหม่มาเล่นมั่ง มึงนี่น่ะเลวระยำจริงๆ นั่งด่าพี่เขยพี่สาวตัวเอง มานั่งด่าทำคอนเทนต์ มึงก็ต้องโดนเสียบ้าง บอกไว้ให้ คือคนอย่างมึงน่ะ มันคนอื่นผิดตลอด แต่สำหรับมัน มันคิดว่า ถูกเสมอ คนประเภทนี้ดูเอาเองแล้วกันว่าเลวแค่ไหน การที่เรานั้นสร้างบ้านเนี่ย เกินออกมาตามที่กรมทางหลวงเขากำหนด อีกนี่เราก็ผิดอยู่แล้ว กลุ่มอวยกันได้ อนาคตถ้ากรมทางหลวง จะมาขยาย เราก็แค่รื้อออก ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้เราจะมาเล่นถึงหนูผี ที่เช้ามาก็ออกมาด่าลุงในเรื่องของเสาไฟฟ้า หลังคา ด่าลุงต่างๆนานา ถามหน่อยนะ สิ่งที่มึงพูดเกี่ยวกับหลังคาเนี่ย เสาไฟฟ้าเนี่ย มึงเป็นคนชี้แนะ มึงก็เป็นคนสมรู้ร่วมคิดกับกลุ่มเลวๆกลุ่มนั้น สิ่งที่มึงทำอยู่เนี่ย มันไม่โอเค จากการที่กรมทางหลวงมาวัดจากเส้นเหลืองเข้าไปประมาณ 9 เมตร ลุงก็ทำตามกฎ ถ้าวัดก็ต้องวัดกันหมด บ้านหนูผีก็ไม่รอดครับ เรียบร้อยครับ มึงน่ะเตรียมโดนรื้อแน่ ถ้าลุงโดนรื้อน่ะ บ้านใครที่สร้าง ล้ำเสาไฟฟ้าก็เรียบร้อยครับ บ้านหนูผีล้ำมาอย่างแน่นอน ล้ำเสาไฟฟ้ามารื้อครับ เดือดร้อนแน่ มึงน่ะบอกว่าเขตชุมชน มีข้อยกเว้น อ้าว มึงอยู่ชุมชน ลุงน่ะก็ต้องอยู่ชุมชนเหมือนกัน เพราะอยู่หมู่บ้านเดียวกัน ส่วนป้ายเหลือง ไม่รู้นะ เขตชุมชนมีข้อยกเว้น บ้านมึงก็ซวยด้วย เช้ามาก็นั่งด่าพี่เขยพี่สาวตัวเอง เมื่อวานนี้ตาโทรไปด่า ว่าไง สร้างความเดือดร้อนกลั่นแกล้งพี่ตัวเอง เลิกเล่นได้แล้ว มีคนย้อนกลับมาว่าให้นาทีเลิกด่าสิ เมื่อวานน่ะ กูก็อุตส่าห์ไม่ด่า ต่างคนต่างไม่ไลฟ์ เช้ามานั่งรั่วอีกแล้ว ความลับรั่วอีกแล้ว สิ่งที่มึงทำน่ะ ทุกวันนี้ชี้แนะ และชี้นะ สมรู้ร่วมคิดกับผู้กระทำ ผลที่ตามมาต้องตามบ้านมึงด้วย กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย้อนเข้าหาตน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ก็จะฝากถึงหนูผี ตื่นเช้ามามันก็มานั่งอิจฉาลุง มานั่งว่าลุงกับป้าเรื่องการทำบ้าน เรื่องลุงทำออฟฟิศ หาว่ากำลังสร้างที่มั่วสุม มันพยายามที่จะดิสเครดิตต่างๆนานา เราจะมาพูดถึงวีรกรรมของหนูผี อิจฉาลุง นี่คือความอิจฉาอย่างเห็นได้ชัด เห็นเขาทำนู่นทำนี่ดีไม่ได้ หาว่าเขาทำออฟฟิศเป็นแหล่งมั่วสุม จริงๆนะไม่ใช่นะครับ ตรงนั้นน่ะเป็นที่ประชุมหรือออฟฟิศใหม่ของแอดมิน เพื่อจะแพ็คของ ข้างบนเป็นห้องประชุม ทำให้ FC ได้เห็นว่าหนูผีได้ออกมาดิ้นอย่างหนัก มันจะไล่ยูทูบเบอร์ถ้ามันได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน นี่คือสิ่งที่มันผิดในการเข้ามาทำหน้าที่ แค่คิดมันก็ผิดแล้ว มันจะไล่ยูทูบเบอร์ถามหน่อยว่ายูทูบเบอร์น่ะเขาทำความเดือดร้อนอะไรให้ชาวบ้าน เขาแค่ถ่ายคลิป ลุงกับป้า มันบอกว่าจะเรียกรายชื่อของชาวบ้าน มันเป็นผู้ใหญ่บ้านเรียกรายชื่อชาวบ้าน ลงมติเพื่อขับไล่ยูทูบเบอร์ออกจากหมู่บ้าน ประชาชนคนไทยเราจะอยู่ที่ไหนก็ได้ ถ้าเราไม่ทำผิดหรือเรื่องเลวร้ายจนสังคมเขาไม่รับไม่ได้ ยูทูบเบอร์เขาไม่เคยทำความเดือดร้อนเลยแม้แต่น้อย ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ หนูผีซวยแล้ว พบหลักฐานใหม่เกี่ยวกับหนูผี เอายังไงล่ะ ทีนี้ซวยแล้วนะ เวรกรรมเริ่มเข้าหาตัวมึงแล้ว หลักฐานใหม่มี2ประเด็น เราจะมาพูดถึงความโง่ของมันก่อน วันนั้นที่น้องหายที่เขาตามหาน้องกันอยู่บนเขา จังหวะที่ลุงและชาวบ้านขึ้นเขา แต่หนูผี นั่งโชว์ความโง่ พูดเหมือนรู้ดีทุกอย่าง จำเสียงฮอได้ไหมครับ จริงๆแล้วน่ะ วันนั้นมันไม่มีฮอ แต่มันบอกว่าได้ยินเสียงฮอ โป๊ะแตกชิบหาย ที่แท้คือเสียงโดรน ไอ้นี่น่ะหลอนครับ ไอ้นี่น่ะก็นั่งมโนไปเรื่อย ว่าเขาเจอนู่นเจอนี่เจอนั่น ว่าน้องน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เดามั่วจนมันตกเป็นผู้ต้องสงสัย ตอนแรกพวกคุณสงสัยกันถูกแล้วนะว่าเป็นใคร เป็นหนูผี แต่ทีนี้พวกคุณเล่นสื่อ ขยี้ขยี้จนมันเสียระบบหมด จนกลับกลายมาสงสัยลุงป้า ตอนนี้น่ะมันมีประเด็นที่มันไลฟ์สดอยู่ ว่างานสำคัญสำเร็จแล้ว นี่คืออีกหนึ่งประเด็นที่ช่วงนั้นประชาชนสงสัยมันมาก ประเด็นไลฟ์สดต่างๆ เรื่องแหวน ถุงมือ ก็ของมันนั่นแหละครับ ยังมีอีกประเด็น 2 ประเด็นใหม่ เตรียมรับกรรมได้เลย พบหลักฐานใหม่ของมึง วันนั้นน่ะที่น้องขึ้นเขาไปหนึ่ง มึงรู้ได้ไงว่าน้องหักกิ่งไม้เล่น มึงพูดเหมือนมึงอยู่ในเหตุการณ์นั้นเลย คนธรรมดาเขาจะไม่รู้ คนที่รู้แบบนี้น่ะ คือคนที่ขึ้นไปด้วย หรืออยู่ในเหตุการณ์ และเอาสิ่งนั้นมาพูด จนทุกคนสงสัยมัน ทำไมน้าคนนี้รู้ดีแท้ ก็สิ่งที่มันรู้ คือมันอยู่ในเหตุการณ์ไงครับ